ตอนนี้นะครับ เราเลียบนี้นะครับ ทางรถไฟเลียบกับถนนแล้ว สถานีต่อไปสถานียะลา คือปลายทางของเรานะครับ ก็อีกไกลเลย ก็อดทนรอหน่อยนะครับ อันนี้น่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เผื่อมีต่อ เผื่อมีต่อ เพราะว่ามันยัดได้ไม่เยอะนะ ใกล้จะถึงแล้ว เริ่มเห็นชุมชนยังครับ เริ่มเห็นตึกยัง เริ่มเห็นตึกยังครับ เริ่มเห็นตึกยัง ป้ายมาแล้ว ยะลา ป้ายมาแล้ว ข้างหน้า ข้างหน้า มันคือ ข้างหน้าคืออะไร ข้างหน้าคือความเจริญ ป้ายมากันหมดเลย